สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดขอนแก่นกับทีมงานทิพรสและก็วันนี้นะคะเราจะมาตามหาร้านเด็ดร้านอร่อยในจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะคะ แล้วก็ทางด้านขวามือค่ะนี่พลาดไม่ได้เลยนะคะกับร้านนี้ค่ะ ครัวคาโรนั่นเองนี่นะคะ จะต้องบอกว่าร้านนี้นะสำหรับใครที่นะคะเป็นอิสลามหรือนะคะ ทางร้านของเรานะคะได้รับเป็นเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะจ๊ะอ่ะมาเราจะพามาดูบรรยากาศในร้านกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ด้านนี้เลยข้างๆอยู่เลยค่ะโอ้โหสวัสดีค่ะ ชื่อพี่อะไรคะ
ชื่ออาเซียค่ะ
พี่อาเซีย โอเค พี่อาเซียขาครัวคาโรขายอะไรบ้าง
เอ่อที่เป็นที่นิยมนะคะก็คือกะเพราเนื้อเปื่อยค่ะแล้วก็พวกร้านเราก็จะเป็นมุสลิมอะเนาะก็เน้นเนื้อเป็นเนื้อตุ๋นเนื้อเปื่อย
ค่ะ ค่ะ อ่า อ่า
แล้วก็เป็นข้าวหมกตามสั่งเงี้ยค่ะ
อ่า
ค่ะ
ก็คือมีทุกเมนูเลยที่เกี่ยวกับเนื้อ
ใช่
มีไก่ไหมคะ
ใช่ มีไก่มีกุ้งปลาหมึกค่ะสำหรับเอ่อลูกค้าที่ไม่ทานเนื้อเนาะก็มีค่ะมีให้
โอเค ค่ะ อ่าฮะ แล้วก็ทางร้านนะคะเป็นอ๋อมีเครื่องหมายฮาลาลด้วยใช่ไหมคะสำหรับอิสลามก็สามารถแวะมาทานกันได้นะคะที่นี่เนาะนะคะ
ใช่
กับครัวคาโรจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะคะ
ค่ะ
และร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
อ่าเปิดสิบโมงถึงห้าโมงครึ่งนะคะแต่ว่าวันอาทิตย์จะปิดเร็วหน่อย
อ่า
ค่ะจะปิด
วันอาทิตย์ปิดกี่โมง
ห้าโมงเย็นค่ะ
แสดงว่าขายทุกวันไม่มีวันหยุด
อ่าหยุดทุกวันจันทร์ค่ะ
อ๋อ โอเค หยุดทุกวันจันทร์ถ้ามาวันจันทร์ก็คือร้านปิดก็อย่าว่ากันนะจ๊ะนะคะอ่ะโอเคนะคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ขออนุญาตให้พี่บอกพิกัดร้านนิดหนึ่งนะคะ ว่าร้านอยู่ตรงไหนค่ะ
อ่าตั้งอยู่ถนนเฉลิมพระเกียรตินะคะเยื้องโรงแรมฮอปอิน
ค่ะ
ค่ะ
โอเค
ก็ search เข้ามาได้ค่ะ
อ๋อตาม
ใน Google
จี พีเอส ได้เลย
ได้ค่ะ
นะคะ อยู่เส้นถนนเฉลิมพระเกียรติ ตรงข้ามกับโรงแรมฮอปอินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สามารถ search หรือปักหมุดใน จี พี เอส มาได้เลยนะคะคำว่าครัวคาโลนั่นเองนะคะ ถ้าอยากจะทานในส่วนของเมนูเนื้อใดๆนะคะ ก็สามารถมาได้นะคะ พี่ขาขออนุญาตสอบถามนิดนึงนะคะ และใช้ผลิตภัณฑ์ทิพรสมากี่ปีแล้วคะ
เอ่อตั้งแต่เปิดร้านเลยค่ะได้เจ็ดปี
อ๋อโอ้เปิดร้านมาเจ็ดปีพอเปิดร้านปุ๊บก็คือเลือกใช้ทิพรสเลยนะคะทำไมถึงเลือกใช้ทิพรสคะ
ค่ะ ค่ะ อืมมันมาตรฐานนะคะแล้วก็รสชาติก็เขาเรียกว่าอะไรมันมาตรฐานทุกอย่าง
อ่า
แล้วมีตราฮาลาลด้วยค่ะ
ค่ะ มีตาฮาลาลด้วย แล้วก็เวลาทำอะไรก็จะแบบรสชาติกลมกล่อม ไม่มีกลิ่นคาว อ่า
ใช่
โอเค นี่นี่ก็คือเมนูเด็ดของทางร้านนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยแบบนี้เลยค่ะโอ้โหขออนุญาตเริ่มรีวิวนะคะ จากเครื่องต่างๆ ภายในชามนี้ก่อนเลยนะคะ พี่ๆขานี่ให้ดูเนื้อก่อน เนื้อคือเด้งๆแบบนี้เลยนะคะแล้วคือเปื่อยคือเปื่อยแบบ ดูดิ เปื่อยอย่างนี้เลยน่าทานมากและเนื้อชิ้นใหญ่มากๆค่ะไม่ว่าหญิงจะหยิบชิ้นไหนมาเห็นไหมคะโอ้โหเดี๋ยวหญิงจะเพิ่มความอร่อยด้วยนี้เลยค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะเวลาที่เราเอาไว้ทำพริกน้ำส้มนะคะพริกของเราเนี่ยจะเขียวสดสะอาดใหม่อยู่เสมอพริกจะไม่ดำด้วยนะคะเพราะว่าของเราสกัดจากธรรมชาติค่ะนะคะเราก็สามารถเติมรสชาติเปรี้ยวได้ตามต้องการเลยนี่อ่าแล้วก็เติมความกลมกล่อมนะคะด้วยน้ำปลาทิพรสค่ะ เหยาะเลยนะ โอ้โห มันช่างหอมอะไรแบบนี้ คนคนคนก่อนทุกคนค่ะ อดใจไม่ไหว ขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ เอาละค่ะก็เมื่อสักครู่นะคะเราก็ชิมกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะจะบอกว่าอร่อยมากลูกชิ้นเนื้อก็อร่อยเนื้อเปื่อยก็เปื่อยแบบเปื่อยสุดๆไปเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะทานในส่วนของก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะเราก็แนะนำกันเลยนะคะกับร้านครัวคาโรค่ะจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะคะแล้วเราก็ฝากในส่วนของผลิตภัณฑ์นะคะจากทางทิพรสของเรากันไว้ด้วยไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาทิพรสค่ะน้ำส้มสายชูกันผงปรุงรสทิพรสนะคะซอสน้ำมันหอยชนิดผงรวมไปถึงกับน้ำปลาพริกทิพรสนั่นเองนะคะฝากกันด้วยไว้ด้วยนะคะในส่วนของผลิตภัณฑ์ค่ะจากทางทิพรสของเรานั่นเองนะคะแล้วก็ขอให้ทิพรสของเรานะคะอยู่ครองคู่ใจของพี่ไปนานๆเลยนะคะโอเคค่ะสุดท้ายนี้นะคะพวกเราทีมงานทิพรสขอตัวลากันไปก่อนค่ะไว้คลิปหน้าเราจะไปปักหมุดความอร่อยที่ไหนในจังหวัดขอนแก่นโปรดติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะบ๊ายบายค่ะ
ทิพรส